สร้างตัวตนมือใหม่ ถ้าคุณมีหน้าร้านนะไหนใครมีหน้าร้านอะไรบ้างพิมพ์มาหน่อย เยี่ยมขายน้ำพริกคลุกข้าวไปสร้างเพจนี้ ขายชื่อเพจนี้เลย เอาง่ายๆ สร้างเพจขายน้ำพริกคลุกข้าว สูตรแม่พริกหอม นี่ ตัดผมชาย ใส่ชื่อจังหวัดนั้นไปเลย ตัดผมชายประเวศ ช่างตามด้วยช่างก็ได้ ช่างจุดๆๆช่างใหญ่ ช่างใหญ่ทศพล นี่เป็นไง เอาแค่นี้ เพราะอะไรรู้ป่ะ ต่อไปนี้เด็กๆรุ่นใหม่และคนส่วนใหญ่จะ search ใน Facebook หรือ TikTok ไม่ผ่าน Google อีกแล้ว เขาต้องการดูวิดีโอ เขาขี้เกียจมานั่งอ่าน ลูกค้ามาหาเรายังไง มาหาเราแบบนี้ 1. เขามีปัญหา 2. เขา search ไม่ใน Facebook ก็ TikTok แล้วพอ search มา 3 เพจเขาจะเลือก ตอนเลือกเนี่ย เลือกวัดกันที่ตรงไหน คอนเทนต์ คอนเทนต์ก็คือวิดีโอไง หรือข้อความ หรือผลงาน แปลว่าในเพจคุณจะต้องประกอบไปด้วยสิ่งเหล่านี้ วิดีโอนั้นทำให้นิดหน่อยเชื่อ แต่ในเพจอ่ะมันคือการรวมผลงานทั้งหมด คุณลงเป็นวิดีโอไว้ง่ายๆ ถ้าใครที่แบบว่าโอเคครูอยากลองเริ่มดูก่อน อยากลองลุยกับครูก่อนนิดหน่อยแนะนำ16 คอร์สนะ ใครยังไม่ได้ลงรีบลง 16 คอร์สเปลี่ยนมือใหม่ให้คุณทำออนไลน์ได้ทุกแพลตฟอร์ม 16 คอร์สตอนนี้อยู่ที่ 25,900 25,900เนี่ยได้ทั้ง 16 คอร์ส มีอะไรบ้าง มือใหม่กดปุ่ม การใช้ AI มือใหม่ การสร้างเพจ การใช้ Line OA การใช้ YouTube การยิง ad Google การทำ TikTok มือใหม่ การยิง ad TikTok การทำ IG การยิง ad IG การยิง ad Facebook การตัดต่อไปเริ่มที่ 16 คอร์สได้ 16 คอร์สเนี่ยจะมีทุกอันที่พูดมาเมื่อกี้เลย เดี๋ยวนิดหน่อยแถมคอร์สสร้างตัวตนให้ มือใหม่มือใหม่ สร้างตัวตนนี่19,000นะ ถ้าเป็นมือเก่านะ แล้วพอทำออนไลน์มาบ้างนิดหน่อยแนะนำ Olympic Life Olympic Life คืออะไร คือคอร์ส train วินัย นิสัย mindset แล้วก็ self care ในการทำออนไลน์ 25,900 แต่พอลงปุ๊บนี่หน่อยจะมีแพลตฟอร์ม เอ้ยจะมีแบบฟอร์มให้คุณ แบบฟอร์มจะให้คุณกรอกทั้งหมดว่าคุณต้องการเรื่องอะไร แล้วเราจะจัดหลักสูตรให้ เช่น สมมุติคุณขาดเรื่องการตลาดเนี่ยหน่อยจะเอาการตลาดที่หน่อยเคยสอนใส่ลงไปให้ด้วย Olympic Life 25,900 วันนี้แถม AI มือใหม่ ทุกคนสามารถถามเพิ่มเติมในไลน์นี้ได้